หนูยังไม่ได้ไปเลย <laughs> หนูยังไม่ไปหนูจะทำทีม หนูจะทำทีมพังได้อย่างไรอุ้ยตัวให้เมจิเห็นใจหนูบ้างแต่ทางฝั่งของญี่ปุ่นทางฝั่งของฮิเมจิ ของผมแฉนะครับมันมาได้อย่างไรครับเพราะว่าบุมบิมเนี่ย มันเกิดผลกระทบอะไรหลังจากที่บุมบิมนะครับขอเวลาฮิเมจิกลับช้าแล้วไปเริ่มสัญญามกราคมนะครับฮิเมจิบอกได้แต่เราเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะหนึ่งไลค์กับคลิปด้วยนะครับสันดานแฉไถกีฬาไทยเนี่ย ขอมาแฉให้กับท่านผู้ชมได้รับชมครับมันเป็นคล้ายๆกับข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายแล้วก็สิ่งที่เราเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าบุมบิมเนี่ยครับ ฤดูกาลนี้บุ๋มบิ๋มนะครับเริ่มต้นฤดูกาลใหม่เนี่ยไม่ใช่กับวินะฮิเมจินะครับแต่เป็นการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับรังสิต University <laughs> หลังจากจบทีมชาติรับใช้สโมสรรังสิตครับทีมมหาลัยรังสิตนะครับที่แก ศึกษาปโทหรือว่าปตรีอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ครับก่อนที่จะไปฮิเมจิในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับซึ่งตอนนี้ ทางฝั่งของฮิเมจิเนี่ยเป็นห่วงบุ๋มบิ๋มถึงที่สุดแล้วแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยบอกว่าถ้าบุ๋มบิ๋มยังอยู่ ทีมคงไม่แย่ขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของทางวินะฮิเมจินะครับสัญญาต่อเนื่องเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบุ๋มบิ๋มนะครับจะไปมกราคมแล้วเพื่อนร่วมทีมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่างฟุกุโดเมะที่เล่นอยู่ลีกอิตาลีแล้วก็เป็นตัวทีมชาติญี่ปุ่นตัวจริงเนี่ยก็เพิ่งมาอยู่เป็น ลิโบโรนะครับรวมถึงโทโดโรวาครับที่เป็นตัวทีมชาติบัลแกเรียเนี่ยที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเนี่ยครับซึ่งติดท็อปพันของโลกเนี่ย ก็มาอยู่ตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับแล้วก็ไม่ได้เข้าแคมป์กับฮิเมจิเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับแถมยังมีลีแจยองอดีตนักตบเกาหลีใต้ตัวระดับโลกครับที่มาอยู่ทีมฮิเมจิแบบที่มีคนบอกว่าไม่มีค่าเหนื่อยครับหลังจากที่ไม่ได้เล่น ลีกมาเนี่ยประมาณสองปีนะครับแต่อันดับโลกอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ยังมีครับมินกาดี้ครับซึ่งเป็นตัวอิตาลีผมไม่แน่ใจว่าชุดใหญ่หรือเปล่าครับแต่ชุดเยาวชนเนี่ยเคยติดนะครับ เป็นตัวท็อปในการทำแต้มในครั้งนี้นะครับแล้วไม่มีอิโอนุเอะ คู่ขวัญของบุมบิมที่เคยร่วมกันคว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์ครับเมื่อปีที่แล้วเมื่อตอนช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วไม่ใช่ปีนี้นะครับแต่สถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่าฮิเมจิเนี่ย เศร้าใจมากถ้ามีบุมบิมเนี่ยสถานการณ์คงไม่ย่ำแย่ขนาดนี้นะครับทีมเวิร์กเนี่ยมันเหมือนกับจะดีนะครับแต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงในทีมตอนนี้ซึ่งมันสูงมากนะครับของฮิเมจิในปีนี้นะครับไม่เหมือนกับปีก่อนๆทำให้ฮิเมจินะครับเล่นเอ็มเพอเรอร์ครับในช่วงที่บุมบิมเนี่ยครับขอตัวไปแข่งซีเกมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เอ็มเพอเรอร์ครับแมตช์แรกเจอกับโอคันยาม่าซีเก้านะครับ ก็ถึงขนาดต้องคือรอบเอ่อ ถึงขนาดต้องใช้พละกำลังเล่นถึงห้าเซตด้วยกันนะครับชนะไปสามต่อสองเซต หลังจากนั้นเนี่ยครับรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยเจอกับฮิซามิสึนะครับชนะไปสามต่อศูนย์เซตแล้วหลังจากนั้นนะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับต้องคือเอ่อทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย แข่งกันนะครับ สามสี่ วันรวดนะครับสองแมตช์แรกสิบสามแมตช์แรกสิบสามรอบเอ่อแปดทีมเอ้ยรอบสิบหกทีมหลังจากนั้นเนี่ยก็รอบแปดทีมวันที่สิบสี่หลังจากนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบรอบสี่ทีมเจอกับ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับในวันนั้นนะครับทีมของบุมบิมเนี่ยในวันที่ไม่มีบุมบิมวันลงเล่นวันที่ยี่สิบ เดือนอ่า เดือนสิบสองธันวาคมที่ผ่านมานะครับทุกคนรู้ดีนะครับว่าวอลเลย์บอลทีมสาวไทยของเรานะครับตบจบไปตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วครับพี่เมจิบอกทำไมคุณไม่ ไม่รีบกลับมาเซ็นสัญญาธันวาคมไปเลยนี่ครับ แต่เพราะว่ามันกำกำมึงกึ่งครับญี่ปุ่นก็ไม่เอาบุมบิมเขาก็ไม่เอาเนื่องด้วยจากอาการบาดเจ็บนะครับทำให้สัญญาในเดือนธันวาคมเนี่ยที่จะมาช่วยทางฝั่งของเอ็มเพอเรอร์คัพเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะบุมบิมก็รู้ดีนะครับว่า กำศึกกับทีมชาติไทยมาเนี่ยแล้วมาช่วย ฮิเมจิเนี่ยมันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะ work ครับซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยในรอบสี่ทีมนะครับ เอ็มเพอเรอร์คัพปีล่าสุดเนี่ยครับทำให้แพ้ เอ็น อี ซี ไปสามต่อศูนย์เซตแบบสู้ไม่ได้ครับ ถ้ามีบุ๋มบิ๋มอยู่เนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นก็เป็นได้ครับหลังจากนั้นเนี่ย เอ็น อี ซี เข้ารอบชิงไปเจอกับทางฝั่งของโอซาก้ามารูลัสนะครับแพ้ไป สามต่อศูนย์เซตเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดก่อนแพ้ไปเท่าไหร่วะเนี่ย จำไม่ค่อยได้ละ เอ็น อี ซี เอ็น อี ซี Red Rocket แพ้ไปสามต่อสองเซตนะครับในแมตช์ที่ทางฝั่งของ อ่าวิวนะฮิเมจินะครับแพ้ให้กับ เอ็น อี ซี เนี่ยที่ไม่มีบุ๋มบิ๋มอยู่ในรอบสี่ทีมสุดท้าย Emperor Cup นะครับท่านผู้ชมครับในเกมนั้นเนี่ยครับลีแจยองตัวเกาหลีใต้นะครับไม่มีบทบาทกับเกมเลยแม้แต่นิดเดียวครับลงเป็นสำรองในเซตที่สองเนี่ยก็ทำแต้มไม่ได้ตบไม่ได้ครับคาเมล่าตัวอิตาลีเนี่ยซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักนะครับ percentage การตบเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ใน สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่า ซึ่งถือว่าก็เหมือนกับจะกลางๆค่อนไปทางดีนะครับแต่ก็ไม่ดีอยู่ดีฟุกุโดเมะตัวลิเบโรทีมชาติอิตาลี ทีมชาติญี่ปุ่นที่ไปอยู่ลีกใหญ่อิตาลีมานะครับตัวจริงทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย คือสามารถรับบอลแรกรับบอลเสิร์ฟเนี่ยได้สูงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเกมวันนั้นนะครับซึ่งมากที่สุดในสนามด้วยนะครับ เทียบกับลิเบโรทางฝั่งของ เอ็น อี ซี เนี่ย ลิเบโรทางฝั่งของ เอ็น อี ซี เนี่ยครับรับรับลูกเสิร์ฟแรกเนี่ยเป็นแต้มได้เพียงแค่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับแต่ครับท่านผู้ชมครับ แต่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการตบของทีมบุมบิมเนี่ยย่ำแย่มากสูงสุดเนี่ยเพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับตัวต่างชาติแต่ทางฝั่งของ เอ็น อี ซี เนี่ยโอ้โห เอ่อห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองคนนะครับห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองคน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกคนหนึ่งตัวญี่ปุ่นอ่าซาโตะครับที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้เนี่ย ไม่สามารถสู้กันได้ครับในเกมวันนี้ครับแล้วลีจายองเนี่ยก็แหม มันทำให้ทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เริ่มพูดถึงการเสียแชมป์ของทางฝั่ง วิกโตนะฮิเมจิเนี่ยครับปีก่อนเนี่ยบุ๋มบิ๋มนะครับใครจำกันได้บ้างหรือเปล่าบุ๋มบิ๋มเล่นมาถึงเดือนธันวาคมมันเกิดอะไรขึ้นครับ บุ๋มบิ๋มทุ่มเทร่างกายอย่างหนักในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมเพื่อให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดในช่วง ช่วงต้นของเลกแรกนะครับ หลังจากจบ Emperor ครับเนี่ยบุ๋มบิ๋มไม่ได้ เอ็ม วี พี ในรายการนี้นะครับแล้วก็อีโอโนเอเนี่ยประกาศ retire ไปแล้วก็ได้รับ เอ็ม วี พี ไปในตอนนั้นเพราะว่าเหมือนกับให้เป็นรางวัลทั้งๆที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยควรจะได้นะครับบุ๋มบิ๋มเนี่ยแกก็เศร้าพอสมควรในตอนนั้น แล้วมาทำให้บุ๋มบิ๋มเนี่ยครับหายออกจากทีมไปในช่วงเดือนมกราคมแบบยาวๆผุบเข้าผุบออกผุบไม่เข้าผุบไม่ออกหายออกจากทีมไปทันทีนะครับ เพราะว่าอาการบาดเจ็บเรื้อรังกำเริบนั่นเองครับกับการลงเล่นให้กับวิตาฮิเมจิอย่างต่อเนื่องในเกมในช่วงเริ่ม เอส วี League ที่แกนะครับ แกผ่านลีกสองของญี่ปุ่นมากับฮิเมจิใช่หรือเปล่าครับแล้วก็มาดิวิชั่นหนึ่งมา เอส วี League หลังจากนั้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกของฮิเมจิใน เอส วี League นะครับหลังจากกลับมาได้นะครับแล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองของฮิเมจิและเป็นปีที่สามของบุ๋มบิ๋มนะครับในการอยู่ฮิเมจิแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเกิดเสียงแบบนี้ครับว่าบุ๋มบิ๋มทำอะไรอยู่ครับ ซีเกมเนี่ยน่าจะมาจริงหรือเปล่าครับทั้งๆที่โอ้โห เอ็น อี ซี ตัวต่างชาติก็ไม่ได้เก่งอะไรโอซาก้ามาเวลัสทีมที่ได้แชมป์เนี่ยมีตัวต่างชาติเนี่ยเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับในปีนี้นะครับ สอง สองตัวที่สาม สาม สามตัวสามตัว โดยเป็นตัวที่ไม่ค่อยไม่มีแต่เฮกเก้เนี่ยครับตัวเบลเยียมที่พอใช้ได้นอกนั้นเนี่ยเป็นตัวอะไรไม่รู้ครับตัวโซโลมอนตัวฟิลิปปินส์ก็แหมเป็นตัวแบบเป็นตัวฝึกซ้อมครับไม่ใช่ตัวจริงๆอะไร ทำให้ฮิเมจิเนี่ยก็ แอบเซ็งนิดนึงครับที่มันควรจะมีอะไรได้ดีกว่านี้การรักษาแชมป์เก่าใน Emperor Cup เนี่ยสี่วันก็ได้แชมป์แล้วนะครับแล้วตัวคุณภาพอีกด้วยครับแต่ขาดบุ๋มบิ๋มคนเดียวนะครับ แล้วพอไปดูบุ๋มบิ๋มในตอนนี้นี่ครับชิตพรกำลังมากแกโพสต์รูปนี้ครับ บุ๋มบิ๋มไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อนอยู่ตอนนี้ครับ กินส้มตำครับซึ่งเนี่ยบุ๋มบิ๋มแกไม่ค่อยโพสต์หรอกครับแกเนี่ยโดนแท็กมานะครับบุ๋มบิ๋มเนี่ยอ่าไปกลับไปดูบุ๋มบิ๋มก่อน บุ๋มบิ๋มเนี่ยแกโพสต์อะไรที่เป็นสาระอย่างเดียวนะครับนี่ครับถ่ายรูปกับ หวานใจของเธอนะครับพี่เล็กนะครับหรือเจเล็กนั่นเองครับท่านผู้ชมครับสวยหล่อทั้งคู่นะครับแกไม่โพสต์หรอกครับกินส้มตำนะครับแต่เพื่อนเนี่ยชิตพรแกโพสต์นะครับ ว่านี่ครับ โพสต์เมื่อเนี่ยสามชั่วโมงก็คือประมาณวันคริสต์มาสนั่นเองครับฉลองคริสต์มาสกันนะครับด้วยการกินส้มตำครับ ผมก็เลยตามไปที่ทางฝั่งของ ไอ จี ของชิตพรกำลังมากครับซึ่งมีคนติดตามเนี่ย เจ็ดหมื่น คนนะครับเคย เคยเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นหนึ่งปีกับฮิซามิสึสปริงครับความรู้แน่นมากแล้วแกก็โพสต์เกี่ยวกับบุมบิมเนี่ยเยอะมากครับเพราะเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ ดูนะครับ นี่ครับเมื่อ สามสี่ วันก่อนก็ไปกินหมูกระทะด้วยกันนะครับบอกแล้วว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยครับ หมูกระทะเท่านั้นที่เยียวยาจิตใจน้ำหนักขึ้นสิบโลไม่เป็นไรไทรอยมาแน่ ต้องอ้างไทรอยจริงๆกินหมูกระทะ นี่ครับจะซื้อของทีเนี่ย แรปเปอร์มาขายของนี่ไม่ใช่เวย์ไทเทเนียมนะครับ แต่เป็นขนมอบกรอบไทเทเนียมนะครับเนี่ยครับผมพูดมันก็ชัดครับผมอยู่นิวยอร์กมาครับมันยกยกครับไม่รู้หยอกหรือยกกันแน่นี่ครับ แล้วแกเนี่ย ชิตพรนี่ก็แกโพสต์หลายรูปเลยนะครับนี่ครับบุ๋มบิ๋มนวดขาให้กับ สุดที่รักของเธอนะครับพี่เล็กของเขานะครับ เพื่อการถ่ายทำวิดีทัศน์เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับนักกีฬาเขาอยู่กันอย่างไรนะครับนี่ บุ๋มบิ๋มบอกหนูเหนื่อยแล้วนี่ครับชีวิตก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มีการโพสต์บุ๋มบิ๋มกินส้มตำครับในเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยสังเกตว่า มันเอ่อถ้าพูดถึงว่าร้านเดียวกันหรือเปล่ามันคนละร้านกันเลยแหละครับมันทำให้หลายภาคส่วนเนี่ยเป็นห่วงบุ๋มบิ๋มพอสมควรครับเพราะนี่ครับ เมื่อสองวันก่อนเนี่ยเมื่อสี่วันก่อนเนี่ยก็ไปกินหมูกระทะดูโต๊ะให้ดีนะครับโต๊ะเนี่ยลายไม้อ่าไม้ยางครับ ชื่อร้านเนี่ยก็คนละร้านกัน เอ่อแล้วก็ไปกินอีกร้านนี้เนี่ยก็เป็นโต๊ะสีดำนะครับ พื้นเนี่ยโรยด้วยกรวดนะครับสีดำ ก็คนละร้านกันอยู่ดีครับแล้วมาอีกร้านหนึ่งนี่ครับ เป็นไม่ใช่ไม้ยางครับไม้อัดนะครับ แล้วก็เป็นกินอาหารส้มตำนะครับไม่ใช่หมูกระทะนะครับในวันคริสต์มาสนี่ครับ โภชนาการดีมากฮิเมจิบอกอุ้ยน่ายินดี เห็นเจริญอาหารเหลือเกินแต่ผิดสุขลักษณะโภชนาการของฮิเมจิทุกอย่างแถมมีการกิน เอ่อกินกินอะไรเนี่ยกินเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แป๊บหนึ่ง นี่ครับ มีกินอะไรแซ่บๆเนี่ยเจริญอาหารมากครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอนิดนึง หาหาไม่เจอ ที่แกโชว์กินหอยหลอดหอยอะไรเนี่ยนี่ครับ โอ้โหเมื่อสองสัปดาห์ก่อนก็ไปกินมาครับร้านเดิมนี่แหละครับ นี่ครับไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกันครับแถมยังมี อนุรักษ์เต้ยมาด้วยครับสุดสวยนะ <laughs> เจริญอาหารมากนี่แฟนหนุ่มสุดหล่อนะครับเป็นตัวทีมชาติที่เคยเข้าแคมป์นะครับ แต่ไม่ติด แล้วก็มีดราม่าถ้าผมจำไม่ผิดแต่ก็อย่าไปคิดมากครับชีวิตมันก็แบบนี้แหละครับ บุ๋มบิ๋มครับ ฮิเมจิเนี่ยเราเสียโอกาสหลายๆอย่างนะครับที่เราไปช้าขนาดนี้อย่างเช่นเนี่ย เมื่อวานที่ผ่านมาวันคริสต์มาสครับก็มีจับฉลาก ในทีมนะครับของฮิเมจิแล้วก็โพสต์ลง ไอ จี นะครับ นี่ครับทุกคนเนี่ยก็ความสนิทสนมเนี่ยมันต้องคือทีมเวิร์กเนี่ยมันก็ต้องฝึกแต่ความสนิทสนมเนี่ยก่อนจะมีทีมเวิร์กเนี่ยมันก็ต้อง มันก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์ภายในทีมที่มีกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับการอยู่ร่วมกันแบบนี้นะครับนี่ครับแฝดสยองขวัญเกาหลีนะครับ นี่ครับตัวเดิมๆเนี่ยก็ยังอยู่กันและตัวใหม่ๆเนี่ยก็มันก็เป็นตัวที่มี skill พิเศษนะครับมันก็ มันก็น่าจะ มันก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ใน Emperor Cup นะครับ นี่ครับ คริสต์มาสนะครับถ้าพูดถึงเนี่ย กิจกรรมต่างๆเนี่ยนี่ครับฟุกุโดเมะนะครับตัวลิเบโร่ทางด้านซ้ายครับกับตัวดาวรุ่ง ชุดยูอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจแล้วชื่อน้องอะไรแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน ที่ draft ตัวมา รุ่นเดียวกับเอ่อมิกุนะครับ จำชื่อจำชื่อเล่นอย่างเดียวหวังว่าคนที่ติดตามเนี่ยจะรู้นะครับผมจำหน้าน้องแกได้หน้าเหมือน อาร์ โอ อี นะครับคนคนน้องคนขวา เลยจำได้เป็นตัวดาวรุ่งเขา draft มานะครับ draft มาจากเอ่อม.ปลายครับตอนนี้เนี่ยอายุสิบแปดปีนะครับไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่แหมตัวจริงเนี่ยน่ารักกว่าในรูปอีกนะครับโอ้โหนักตบญี่ปุ่นนี่ถ้ามาอยู่ไทยเนี่ยนึกว่าเป็นเด็กเรียนอยู่ห้องคิงห้องหนึ่งทุกคนแน่ เหมือนเพื่อนผมที่อยู่เรียนเก่งๆทุกคนเลยครับแต่ละคนเนี่ย หน้าตาประมาณนี้แหละครับแหม นี่ครับ ความสัมพันธ์ในทีมเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการที่ได้อยู่ร่วมกันนะครับแต่บุ๋มบิ๋มเนี่ย ยังไม่ได้อยู่ร่วมกันกับยางฟุกุโดเมะที่มาแล้วก็ตัวอิตาลีอีกสองตัวอิตาลีคนหนึ่งตัวบัลแกเรียคนหนึ่งตัวเกาหลีคนหนึ่ง แล้วก็เซตเตอร์ใหม่คนหนึ่งโอ้นี่ผมไล่เรียงนี่เยอะมากนะ <laughs> แหมนี่แหละครับ ความที่ผมเนี่ยเป็นห่วงบุ๋มบิ๋มในการเริ่มต้นฤดูกาลฤดูกาลนี้เนี่ยน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายกับฮิเมจิแล้วแหละครับในการที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์นะครับมันก็อยู่ที่ตัวเธอเองเนี่ยแหละครับในการเล่นให้กับฮิเมจิ ในช่วงไม่กี่เดือนแต่ไม่แน่ครับการเล่นแค่สามเดือนเนี่ยมันอาจจะทำให้บุ๋มบิ๋มเนี่ยถึงจุดพีคตรงเวลารอบชิงชนะเลิศ วอลเลย์บอล เอส วี League Women พอดีครับเฮ้ยเพราะปีก่อนเนี่ย รอบน็อกเอาท์เนี่ยเธอเธอไม่ได้เล่นนะเธอแทบไม่ได้เล่นผมจำไม่ได้แล้วแต่ไม่น่าจะได้เล่นเพราะว่าเธอเจ็บ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ